โอ้ ไคขึ้น ตอนนี้อยู่ ณ ริมหนองหารนะครับ กำลังมายามลอบครับ
30 โล
บรรยากาศนะครับ การยามลอบหนองหาร สกลนครบ้านเฮาครับ
คือบ่มีปลาวะ ต่อมา
โอ้ย เป็นตัวช่วยบ่ ใส่เป็นแนวอันขวดน้ำนี่บ่ มาชมการยามลอบนะครับ บรรยากาศสดๆ เลยครับตอนนี้ เป็นนำมาถ่ายคลิปในรถบ่ได้ปลาบ่ เออ เต็มลำก็บ่จักแล้วเนาะ
มึงไปตัดทางให้มันมา
ข้อยบ่ได้ตัด ข้อยเหยียบเอานี่หว่า
หรือมันเที่ยวไปทางเมือนา
เห็นบ่ข้อยเที่ยว แว่นบ่ ฮอดนาบ่ได้ทางเส้น ฮอดหม่องขึ้นเลยแหละ ทางตรงอย่างเดียวบ่มี
อ๋อ ด่างนี่เป็นไง หมานอยู่บ่ <coughs> หลังจากฝนตกสองมื้อสองคืนครับพี่น้องเอ้ย ก็มาเบิ่งการยามลอบครับ <coughs> ตอนนี้อยู่ ณ หนองหารนะครับ บ้านดอนเหล่าทับ น้องอยู่บ้านใดครับเนี่ย
บ้านนี่แหละ
บ้านนี่บ่ โอ้ย นึกว่าอยู่บ้านไกล นี่ครับ ได้แล้วหนึ่งตัวครับนี่ ปลาอีไทยครับผมเนี่ย รอบนี้ ที่ อ้าว สี่โตครับ ห้าโต นี่ ได้มาแล้วห้าตัว หนึ่งด่าง หนึ่งรอบครับ <coughs> เจ้าพุ่นเด้ หมานอยู่บ่อาม
บ่ครับ
ยังบ่ได้จักโตบ่เดี๋ยวนี้
ได้อยู่น้อยเดียว
ยังบ่ฮอดโลบ่
สองพู้นแล้ว
ประมาณนี้แหละ
2 โลล่ะ บ่ได้ลักยามของไอ้แจ็คเหรอวะ เฮ้อเนาะ เออ ก็บ่เป็นหยังครับ ถามเบิ่งซื่อดอก คำลักยามแล้วก็แล้วไป <laughs> ทั้งหมดใส่จักอันครับรอบนี้ หลายเลยเนาะ ใส่แต่จุดนี้จุดเดียวบ่
บ่ละ
โอ้ หลายจุดอยู่ โอ้ ห้องไผห้องมัน แต่ว่าบ่ได้คันลักของเดียวแล้ววะเนาะ ถ้าบ่มีโอกาสเฮาสิบ่เฮ็ดเนาะ อ้าว ได้มาอีกสี่ ครับ โอ้ย ดิ้นดับๆ อยู่บาด โอ้ย เอา เต็มลำเรือนี่ก็เมือดอก ให้เฮาบ่อยู่เหิงดอก
น้ำเต็ม
<laughs> น้ำหรือปลา นี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง บัดแล้วพัดสิว่า โอ้ย เอามาแต่ไสเนาะ ต่อพัดเอาปลามาใส่มันนี่แล้วนี่ปลา นี่ ได้หว่างโลแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้ ระยะทางดอกว่าปลานะ <laughs> ยังบ่ได้ เต็มลำเรือก็คือน้ำ คือน้องเพิ่นเว้าล่ะ ใส่จักอันครับของน้องครับ
สามสี่อันนึง
สามสี่อันหนึ่ง ปลาบ่คือได้หลายแท้
โอ้ บ่ได้มายามสองมื้อ
บ่ โอ้ เป็นไข้เนาะ น้องเขาว่าบ่จำเป็นเพิ่นสิบ่ได้ลักยามของเดียวได้เพิ่นเว้า <laughs> นอกจากว่า ถ้าบ่มีโอกาส
เว้าซื่อๆ ก็ถืกลำแล้ว
โอ้ นี่ครับ ได้มาแล้วนี่ครับ ประมาณ 1 กิโลครับ โอ้ย ผม ได้การ ได้การ ชีวิตริมหนองหานเนาะครับเนาะ ชมบรรยากาศ เออ บ่ต้องเบิ่งก็ได้ เทอย่างเดียว เออ เอาบัดนี้ โอ้ ครับ การถ่อ ไม้ถ่อไว้บัดนี้ <coughs> ถ่อเข้าไป โอ้โห โอ้โห เป็นเดอะเดียงด่างนี่นะครับ บ่เคยลงเรือ มันสิคว่ำเอานี่นะ <coughs> โอ้ มาแถวนี้บัดนี้ครับนี่ แถวนี้ก็หลายอันอยู่ครับนี่ เฮ็ดสัญลักษณ์ เอาขวดน้ำดื่มผูกไว้เนาะครับเนาะ นี่ผม นี่ถือว่าช่วงปลาบ่ขึ้นนะครับ ก็เลยยังบ่ได้หลายปานใด บัดนี้ก็สิได้ยามแถวนี้บัด นะ มีตัวอยู่ครับตัวนี้ โอ้ ปลาดีดน้ำใส่ขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวนี้หมานหมานตัวนี้พู วางกิโลนี่ล่ะ